สบายดีพี่น้องปองป่ายเมื่อสุขุทุกคนเนาะ มีมาพบพ่อกับเฮาอีกคือเก่าเนาะนี่นะได้มาอยู่ป่าอีกคือเก่าหะนะตอนนี้นะไปอยู่รอกป่านะตอนนี้อยู่ให้นะ อยู่ให้อันพี่น้องนี่นะเขางามๆนี่นะทุกคน นี่นี่นี่ ปะเถอะ เอางามเลยมากับทีมงานนะมื้อนี้เฮา สิพาทุกคนไปหาเลาะเบิ่งเห็ดหะนะเนาะ เห็ดบดเพราะว่าเหงาแบบนี้อาจจะมีเห็ดอ้อหะนะ นี่จักได้บ่ได้เนาะ เอาแล้วเนาะทุกคน ที่เฮาบ่ได้หาเห็ดมาแล้วก็ มันบ่ได้นะเห็ดนะ เพราะว่าเฮาสิ พักกินข้าวหั้นนะบัดนี้เพราะว่าตอนนี้ก็ หนึ่งโมงเลยว่านี่ตัวนี้ เห็ดก็ นี่แหละทุกคน เห็ดก็มันเป็นเห็ดเท้าเลยเห็ดแก่เลยนะ เอาดังไฟกินข้าวอยู่นี่ เนี่ยอยู่แถวนี้นะคือน้ำนี่อาบก็สบายนี่นะ เยอะอันนี้นะก็ เนาะตอนนี้แล้วทุกคนเฮาก็ได้เห็ดกินแล้วแล้วเนาะ เฮาก็จะไปกินข้าวหะนะบัดนี้ อ๋อมากินนำกันนะ หวาน โอ้เกี่ยวไม่ดีให้ส้มตำด้วยนะ
มะม่วงอะไรใช้มีปืนขุนก่อน คือตะบัดอืม โอ้ขืนก่อนอืม ทำด้วย ไม่ ฮักครับ เป็นโต๊ะของฟ้า มันคือละลายแต่แก้ว นี่ก็จะโน่น
นี่แหละทุกคน ที่เฮาได้กินข้าวแล้วเฮาก็ได้เดินทางมา สิกลับบ้านนะนะ อันนี้ก็ได้เช้ากินน้ำก่อนนะพักผ่อนกินน้ำอยู่นี่แหละ นั่นแหละทุกคนที่เฮาก็ได้พักผ่อนกินน้ำแล้วฮะนะ กินน้ำแล้วแล้วก็เฮาก็สิได้เดินทางกันมื้อวานนะกลับบ้านเพราะว่าตอนนี้มันก็ สามสี่โมงแล้ว ตอนนี้มื้ออาอาจจะฮอดห้าหกโมงหั้นนะทุกคน เออเดี๋ยวนี้ก็ สิปิดคลิปซ้ำนี้นะ อันนี้ขอลาไปก่อนเนาะ